เอาละฮะก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยมาอยู่กับช่อง JoJaCoLa201 นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อย่างที่เคยเกริ่นๆไว้เมื่อไลฟ์เมื่อกลางเดือนนะ ก็เกือบปลายเดือนแล้วแหละผมได้ stream ไว้นะแล้วผมก็เคยบอกไว้ว่าผมเนี่ย จะแจกของรางวัลนะสำหรับคนที่เล่นเกม Roblox ใน map ของ Anime Adventure กับ map Blox Fruits นะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาประกาศเปิดกิจกรรมเลยละกันนะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยจะถึงวันที่5นะเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูแล้วกัน ก็นะฮะกิจกรรมเนี่ยมีดังนี้เลยคือเราจะแจกรางวัลเนี่ยทั้งหมด7รางวัลนะทุกคนมูลค่าก็ 1,500 นะก็ถือว่าไม่ได้มากอะไรนะแต่ว่าเราจะแจกทั้งหมด7คนเลยนะทุกคนคนละ1รางวัลนะอย่างแรกที่เราจะแจกเลยก็คือจะมีส่วนของเกม Anime Adventure นะเราจะแจกตัวไก่เพชร 100,000 เพชรเนี่ย1ตัวแล้วก็ไก่เพชรเนี่ย50,000 เพชรอีก1ตัวนะทุกคน2ตัวนี้เลยจะเป็น map Anime Adventure นะ map Blox Fruits เนี่ยเราจะแจกเป็นไก่ตัน6หมัดให้นะทุกคน อาจจะไม่ตัน 2,450 นะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเลเวล 2,400 นะทุกคนก็ไปฟาร์มเพิ่มนิดหน่อยนะอีก50เวลเอง ก็ประมาณนี้นะทุกคน7รางวัล โดยกติกาก็คือ1นะกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะช่องที่ผมปล่อยคลิปไปนี้เลยนะแล้วก็ไปกดติดตามที่เพจเลยนะทุกคนส่วนเพจเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์ของเพจโจโรบัคช็อปนะทุกคนก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะเป็นร้านเติมเกมฟาร์มเกมนะทุกคนก็สามารถ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะโอเคกดติดตามเพจและช่อง YouTube เนี่ยก็ผ่านไปนะทุกคนต่อมาคือจะเป็นข้อที่2นะคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะว่าทำไมถึงอยากได้แล้วก็แท็กเพื่อนอีก3คนก็คือจะให้ทุกคนเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจโจโรบัคช็อปนะทุกคนก็คอมเมนต์ใต้กิจกรรมนี้ได้เลยนะย้ำว่า คอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมนี้นะทุกคน อันที่3เลยก็คือ กดแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะนะก็คือจะเป็นโพสต์ของเพจผมเองนะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเพจให้ดูละกันเนาะ นี่นะทุกคนก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ที่โพสต์นี้เลยนะก็เพิ่งโพสต์ไปสักพักแล้วแหละแต่น่าจะยังไม่มีใครมาคอมเมนต์นะนี่นะทุกคนก็เข้ามาที่หน้าเพจได้เลยนะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมได้ที่โพสต์นี้เลยนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ละกันเนาะ ปักหมุดโอเคผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะทุกคน มาแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์แล้วก็พร้อมแท็กเพื่อนอีก3คนนะอย่าลืมนะทุกคนกติกาก็มีไม่เยอะมากมีแค่3ข้อ แค่นี้เองนะและอย่างหนึ่งเลยก็คือกิจกรรมนี้นะจะหมดวันที่จะสุ่มแจกในวันที่5มกรานะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะทุกคนก็จะสุ่มแจกวันที่5มกรานะโอเคครับผมเป็นไงบ้างนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ยากอะไรนะมาร่วมเล่นกันสนุกๆได้นะสำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลนะก็ อย่าลืมนะทำให้ครบตามกติกาที่กำหนดนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้แล้วก็ฝากไปใช้บริการร้านโจโรบัคช็อปด้วยนะครับผมโอเคครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันปีหน้าครับผมบ๊ายบายครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นเอง หรือเล่นเองแล้วไม่ผ่าน ขอแนะนำร้านโจโรบักช็อปร้านเติมเกมและฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure เรามีบริการฟาร์มเพชร EVO และรับแบกในด่านต่างๆ และอีกทั้งยังมี ID ไก่เพชร และยังสามารถติดตามงานได้ที่ Discord สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ หรือเว็บไซต์โจโรบักช็อปอย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my